พวกเราทั้งชุด อ่ะ
สวัสดีจ้า
ปิดไปแล้ว
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รายงานข่าวสาวปอพานสวัสดีจ้า
วันนี้เราก็มาฝึกร้องเพลงกันอีกนะคะ
อืม
ท่ามกลางบรรยากาศที่ดี
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะคะ หาวิว หาคอนเทนต์ มาฟังกันค่ะ
ลงและน้อยลอยบน วันนี้ก็เป็นวันที่ได้มาทำคอนเทนต์ได้มา โดยเฉพาะน้องเพนเขาก็ มีความอึดอัดคัดข้องเรื่องของ ห่วงใยบ้านเมืองเป็นรูปธรรมเลยแหละนะการพูดการจาหรือว่าเพราะว่าเป็นผู้ที่ได้ฟังข่าว ฮัลโหล <laughs> Schönen Abend โอเค <laughs> แล้วก็เรามาทำคอนเทนต์กันแล้วก็ เรามาถึงตอนแรกก็มาเจอพวกก็มาเจอที่สุสาน โอเค
ก็มีนะคะ วันนี้มาได้เจอ คือเพื่อน
คนที่ทำงานคนที่ทำงานอยู่ในสุสาน
แล้วก็ร้องเพลงให้เราฟังนะคะคนตุรกีนะคะ
ชาวต่างชาติแล้วก็ร้องเพลงก็ เป็นชนตุรกี
หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นมาแล้วเราก็จะมาเจอกับเพื่อน
เพื่อนที่อยู่
ที่เขามี entertain เหมือนพวกเรา
เขามีกีตาร์แบกกีตาร์มา
มาเขาก็มาร่วมร้องเพลงกับเรานะคะ
เขาเป็นชาวอิตาลีอิตาเลียน
อิตาลีค่ะ
เป็นมาจากอิตาลีมีแฟนอยู่กันนี่
ถ้าเกิดยังไงก็
อยู่ที่นั่น
อาจจะมีลงคลิปเขาเพราะว่าเขาอนุญาตให้ลงนะคะ เอา
แล้วเขาก็เลย
มีคนเสียงร้องเพลงแข่งกับเราค่ะ เราก็เริ่มบรรเลงของเพลงของเรา
เธอเป็นดังแชนดวงตะวัน
ดวงตะวัน
ดวงตะวันสวยส่อง
ตะวันใจส่อง
เธอทำให้ฉันนั้น มีความสุขย่อย่อเฮ้
Yeah!
You never know dear how much I love you
เธอ make me happy ลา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 
ลา ลาลา อ่ะลาลาลาเฮ้เฮ้
ลาลา
ย่าย่า come ลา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  ย่าอู้อ่ะเออเอออ่ะตาตาตา
มีกองเชียร์
ตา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 ปาปาตาตาตา
มีกองเชียร์วัยรุ่นมาด้วย อาจจะได้ยินเสียงกากๆแถวนี้
ลงเรือน้อยลอยวอนชะชะ
ลอยวน
ไอ้สายทานหน่วยละหัน มีทั้งบัวตุ่มบุกบานดอกใบไว้กันงามตามันลมพัดมาชื่นใจชะชะ
งามตา มาชื่นใจ
ดอมหอบเดิงงอนจินบัว
ขอบ บัว
สั้นตัวยา เฮ้เฮ้ ฟันฟันไป
นี่คือเสียงเชียร์
อาเวนเด ตรีถล่มกำใจ ฟังยิงฟังไปยังแล้วหรือไทยเรินเปิดไอ้ยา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 ยว้า
อายุ
วันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาปีปีโอ้เยอะเยอะ น้องอายุ30 30ดูสิยังสวย เฮ้เฮ้
ยังเต่งยังตึงตึง
ตายน้องเอ๋ยขาวจางขาวดังอมวยจ้าจ้าจ้า ทางการจะด้วย ดังก็เชิญดังก็เชิญดัง ดังก็เชิญ
เชิญอาเบ
เชิญอาจ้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 า
เราเจ้านาย
อยู่กับควายพอหมดงานไทยเอากิ่งกับควายดู จ้าจ้า ยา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 เออ
ลำวงสัมผัสใจ
แมงไทยอิจฉา
มันน่าหัวเราะจะยอมพวกเราไม่ได้
อารมณ์เย็นเย็นล้างคอมเมนไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทรเนื้อคนงอนคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายยังไม่นึกอายคนคอนจ้าจ้า
จ้ะ ไว้ไว้ก่อน
แม่มันงอนสิ้นงอนแล้วได้ขี่ควาย
หมดแรงยังคะพี่
ยัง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 
ยัง
ไปไปต่อไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
อายุ15ต้องมาเป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงวับวับนั่นแนมเดือนสลัวมัวมันคืนเดือนแลมอาราอาแรมอยู่บนฟ้าเต้นลำแล้วเกิดมาเป็นคนต้อยต่ำกระด่างกระดามด่างเม็ดดินเม็ดทราย สาวน้อยใจกล้า
เกิดมาเป็นสาวลำวง
โอ้ยะจะ
จะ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 
ฉันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารให้เขาดูหมิ่นดูแคลนจากไกลไปหากินต่างแดนก็อะไรแสงจากตรงข้างบ้านมา รุ่นเร่พเนจรไป มันนกไผ่ไหลพงพนา ไม่ได้กับไผ่และใบจะปลา ไม่ได้ทำนาเลยมากับเรือตั้งเก แม่มองใครมาหรือเป็นตำราให้ลู แข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมากเถิดนะ พอเป็นค่าแรง ทะเลละมันทมไม่เต็มเงินคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง คนจันละก็ทมไม่เต็มแต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่ง ลอยลังเรือนาวาให้ชายชา เวลาคืนแรง
หยุดโฆษณา
กันเถอะเรา กันเถอะเรา
ไม่มี
โฆษณา โฆษณาหน่อย
โฆษณาให้นี่หน่อย ประชาสัมพันธ์ช่วยเหลือคนไทยหัวใจ ทหาร
สู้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 
รักทหารเมืองรักทหารไทย
สู้ ขอบันเทิงให้พี่น้องชาวไทยโดยเฉพาะแนวหน้า ส่งความรักส่งความรักส่งความคิดถึงส่งหัวใจ ไปให้
ส่งหัวใจ
อ่ะสุขกันเถอะเรา นะขอให้มีความสุข จากเยอรมัน
นะคะก็ไม่ลืม
กันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลยสุขทุกข์ยังเคยทุกคนเป็นเช่นกันปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาลอย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญร่วมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจเริงรื่นสุขกันและดีฮะ อย่ามัวลีลออะ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่นชีพจะดำลงอยู่ยงคงคืนต่ออายุยืนยิ้มนิดพอชื่นใจ ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ฮัลโหล ลา ลาลา ลาลาลา ลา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  ได้เวลา เข็มนาฬิกากำหนด จำใจงด เสียงเพลงบรรเลงเสียที อ้าวหมด เวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกันให้โชคดีโชคดีทหารหาญพี่น้องชาวไทยด้วยโชคดี
นะคะโชคดีมีความสุขนะคะ
ส่งความรักจากเยอรมนีจ้าแนวหลังที่คิดถึงแล้วก็ห่วงใยเสมอ
จ้า ค่ะ
อ้าวให้โชค
ดี
แล้วม
แล้วมี
โอกาสพบกัน bye bye
โอกาสพบกั น บายบาย ขอให้พระคุ้มครองปกป้องนะคะ
ขอให้พี่น้องไทยทุกคนรักสามัคคีกันเด้อให้อภัยกันุให้อภัยกันแล้วก็
ทหารไทยทุกท่านและทุกท่านนะคะ สาธ
ต้องช่วยกันเนาะแล้วก็ขอส่งความรักความสุขไปให้พี่น้องเราที่อยู่ต่างแดนด้วยช่วยกันจ้า ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน จ้า
อย่างนี้ปะอย่างนี้ปะ เพราะเขาต้องใช้มือไหนพี่
มือขวามือขวา ให้โชคดี
บาย
แล้วมี
โอ้ย